คลิปนี้เราพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดพะเยา เริ่มต้นที่วัดนันตาราม จากนั้นก็ไปไหว้พระธาตุที่วัดพระนั่งดินครับ องค์พระประธานที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนครับ จากนั้นเราก็ไปเที่ยวกันที่หมู่บ้านม้ง 12 พัฒนา แล้วก็มุ่งหน้าตรงสู่ภูลังกา
โอชอบเที่ยว เต้ยชอบถ่าย Ohteay Vstyle
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดนันตาราม เชียงคำที่จังหวัดพะเยาครับ เดี๋ยวมาดูว่าวัดนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามเข้าไปดูข้างในกันเลยเข้ามาด้านในนะครับ จะเป็นวิหารไม้สักทองนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ศิลปะแบบพม่าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพระเศรษฐีล้มลุกมหามงคลนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวนะฮะ แล้วก็เป็นพระนอน เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามมากนะครับ มีประชาชนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วัดนี้น่าจะเป็นอีกวัดหนึ่งครับของจังหวัดพะเยาที่มีความสำคัญแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ด้านข้างนี่ก็เป็นพระศิวลี เป็นไม้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับผนังด้านนี้จะเป็นผนังที่ติดพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ตอนที่เสด็จมาที่เมืองเชียงคำแห่งนี้นะครับ สุดแบบไปเจอ สวยเนาะพระเป็นทองแบบ ทองสวยมาก เลยจากด้านในที่เป็นวิหารไม้สักทองแล้วนะครับ เข้ามาด้านในสุดเลยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ การเรียนรู้นะครับ เรียกว่าหออูเตงหม่อง เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนั่นเองนะครับ โอ้ สำหรับสายพระเครื่องนะครับ คนที่ชอบพระเครื่องนี่น่าจะว้าวนะครับ กับพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ ด้านในมีองค์พระพิฆเนศด้วย ห้องแรกนะครับก็ยังมีทางเดินไปดูพวกเครื่องไม้เครื่องมือเก่าอีกนะครับ โอ้มีเตารีดเก่าๆด้วย มีระฆังเก่า มีแทบทุกรุ่นเลยนะครับทีวี โอ้โห ไปกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะไป ออกจากวัดเชียงคำเราก็จะ ไปที่วัด
พระนั่งดิน
นั่งดิน วัดพระนั่งดินก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้เราอยู่อีกวัดหนึ่งแล้วนะครับที่จังหวัดพะเยาชื่อว่าวัด พระนั่งดิน
พระนั่งดิน
ยังไม่รู้นะครับว่าความหมายว่าไงนะครับพระนั่งดินเดี๋ยว
น่าจะ ให้เราเดานะ น่าจะเป็นองค์พระที่ เราตรงนี้ไหม หรือทางนี้
ทางนี้ก่อนดีกว่า
น่าจะเป็นองค์พระที่ไม่ได้วางบนฐาน
ไม่มีฐานก็คือนั่งวางบนพื้นดินเลย
ไม่มีฐาน บนพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคิดว่า
เดี๋ยวมาดูว่าจะถูกหรือเปล่านะครับความหมาย
ข้างไหนมา อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ดูดิสีทองเลยอ่ะ
ด้านนู้นก็จะเป็นเจดีย์นะสีทองอร่ามเชียวครับ
เอาจริงๆนะสายตาที่เราเห็นน่ะสวยกว่าในกล้องอ่ะ
ใช่
เพราะว่าทองแบบทองไปหมดเลย แล้วมันเจอกับแสงแดดนะ โอ้สวยมาก
ด้านรอบนอกของเจดีย์ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับเป็นสี ทองตัดกับสีเขียวน้ำเงินสวยงามมากนะ เดี๋ยวเรา บูชาพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเจ้านั่งดินณบริเวณนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันทามิอิทิ ปฏิทิตาพุทธธาตุโย ตัสสานุภา เวนะสทาโสติภวันตุเมข้าพเจ้าขอนมัสการกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ด้วยอานุภาพแห่งกุศลผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญทุก การทุกเมื่อเทอญ บริเวณนี้จะเป็นที่เขาจุดเทียนวันเกิดครับ เป็นไงคะ
เราเข้าไปดูในโบสถ์กัน
ไปเราเดินเข้าไปดูในโบสถ์กัน
แล้วนี่คิดว่าพระนั่งดินเหมือนกันไหม คิดว่าพระนั่งดินเหมือนกันไหม ซ้าย
แกลุงวัดมาถ่ายนี่นะถ่ายยัง
ก็คือว่าพระรูปเหมือนนั้น ประดิษฐานอยู่บนพื้นดินครับ
พระนั่งดินจะไม่มีฐาน
ใช่ เดี๋ยวออกจากวัด พระนั่งดินแล้วเราจะไปที่ภูลังกาเลยนะครับ
เราจะเข้าที่พักก่อนค่ะ
ใช่ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยปะ
ใช่ที่พักเราก็คือคาเฟ่ด้วย
นะ เดี๋ยวจะไปชิมกาแฟแล้วก็ จะเข้าพักเช็คอินเลยนะครับแล้วก็ดูว่าวิวสวยขนาดไหนนะครับที่ภูลังกา
ใช่ ไหนชาวเผ่าม้ง
งานปีใหม่เผ่าม้ง
ใช่เมื่อกี้ถามเขาแล้ว
อ๋อ นี่นะครับระหว่าง ทางที่จะไปภูลังกานะครับก็มีหมู่บ้านเนี้ย เป็นทางแยกไปอำเภอปงนะ เมื่อกี้
เขาจัดงาน ดูดิเขาก็จะแต่งชุดมงอะไรเขาเรียกนะชาวเผ่านะ
ใช่
ใช่ไหม
ขับมาเมื่อกี้เราทางผ่านนะเราไม่ตั้งใจที่จะมาเนาะ
เอาเรียกหมวกป้าก่อนนะ เออ
พอดีเห็นน้องๆ
เนี่ย แต่งตัวสวย
ชาวเขาชาวบ้านเนี่ยแต่งตัวสวยมากเลย
เออดูดิ นี่ไง
ไปครับไปไป
งานปีใหม่ เป็นงานปีใหม่
งานปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ 12 พัฒนา 2567
ใช่นี่อาจจะมีร้านค้าเต็มเลย
เอาไหม
ไม่
ใครสนใจ
ไม่
กลางคืนก็เขาก็จะเปิดไฟ เขาน่าจะแต่งชุดมาประกวดหรือเปล่า เขาแต่งชุดมาประกวดแน่เลย ใช่ไหม ว่าไหม เขาแต่งชุดมาประกวดหรือเปล่า
อะไรนะ
เขาแต่งชุดกันมาประกวดหรือเปล่า
อ๋อประกวดอะไรเอ่ย
ไม่รู้
น่าจะ
นี่ไงประกวดลองประกวดอะไร
อืม
อ๋อนี่ถ่ายรูปด่วนด้วยนะ
ว้า
นี่ตรงนี้มีถ่ายรูปด่วนด้วย
ย้อนแต่ดอเหรอ ไอ้ยังย้อนตอนเจ็บอยู่รอว่า ผู้อีสานเจ้านั่นนะอีสานเจ้า เพื่อจะเจ้าภาพจะถูกต้องเราพูดนั่นแหละ
นี่ใส่ไหม
เต้เลยที่ต้องพูดที่เจ้าภาพเราพูดอีสานเจ้าโอเคเลยเดี๋ยวนะ ก็หาได้ที่ โอ้เหรอ
เอาไหม
อ๋อก็มีซุ้มต่างๆเนี่ยซุ้มวัฒนธรรมการแต่งกาย
啊，
ซุ้มภูมิปัญญา
我还là cô chỉ nè, chỉ nè,
เนี่ยมีเปล่า
ชนเผ่าม้ง
哎呀，你那个老错点了，我来得到，
อันนี้มีอะไรเนี่ย
只啊，
ใช่
啊，要对，那个
แคนม้ง
แขกม้ง
我得到呀，啊，他叫呀，我นายกอ่ะไอ้ก็เราสนไอ้ก็เราว่า สนามมาเมื่อไหร่เนี่ยนายกเที่ยวหัวพ่อหลวง พ่อหลวงจอดกันกู้เรา คู่เก้าได้คู่เก้าเขาก็โอเคเราเดี๋ยวไปอ่านั่นคือไปต่อก็เหรอ
จะเล่น ไป
การละเล่นนี้เรียกว่าการละเล่นลูกช่วง เป็นการละเล่นของชาวม้งค่ะ เพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่ และเป็นการหาคู่ให้กับหนุ่มสาวไปด้วย โดยผู้หญิงที่แต่งงานแล้วไม่สามารถเล่นการละเล่นนี้ได้นะคะ นอกจากนั้นการละเล่นลูกช่วงยังเป็นการฝึกทักษะในการป้องกันตัวเอง จากสิ่งของที่พุ่งเข้ามาสู่ใบหน้าของเราอีกด้วยค่ะ
เนื้อเต้เลยไอ้เขาติดยาติดเจ๊เลยเรายังไทยลงก็ เอา这样才能够呢啊，要领导，
การละเล่นอย่างนี้เหรอ
อ่า
让你这些不要了。好，弄弄还的，搞说弄破发，
เวที ส่วนเวทีนี้ก็ร้องเพลงอะไรอยู่
要熬发，错人错度
อ๋อ
ร้องเพลง
啥啥
เนี่ย
เขาร้องฟ้ามามันก็ตัวเรามันเปิดฟ้าตัวมา เปิดฟ้าจะผิวนะเป็นย่อมว่า เจ๊
ประกวดร้องเพลง ประกวดร้องเพลง
มีจับปลาด้วย
บ่อปลา
อืม
บ่อปลา น่าเสียดายอ่ะ
เออสวยจังเลยอ่ะ
ฮะ
น้องก็สวยจังเลย
อ๋อ
น่าเสียดายอ่ะบ่อปลาอยู่กรุงเทพ
เออ สวยเนาะ น้องก็สวยนะ
สวยสวย
น้องก็สวยดีแล้วขอน้องถ่ายรูปไหม
ฮะ ขอน้องถ่ายรูป
สวยดี
นี่
ประกวดอ่ะ
เออขอน้องถ่ายรูปไหม ไปไหม
ฮะ ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยน้องเขาสวยดีอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวไป
ไม่ได้ถ่ายด้วยเหรอ เดี๋ยวน้องไม่ให้ถ่าย
เออ
น้องคะพี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ค่ะขอบคุณค่ะ
กล้องอ่ะ
1 2 3โอเคครับ
แม่ด้วยเหรอ
อ๋อแม่ด้วยเหรอ
งานอะไรอะคะประกวดเหรอ
ไม่ค่ะที่คือเป็นชุดที่แฟชั่นเฉย
อ๋อแฟชั่นของที่นี่เหรอคะ เป็นชุดแฟชั่นของที่นี่
อ๋อ
สวยมากเลย
1 2 3
ขอบคุณนะคะพี่ได้ถ่ายไหม
ถ่าย
ถ่ายดอง
ขอ ถ่ายด้วย
ด้วย
แม่
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวนลุงเปา ตรงนี้สวนลุงเปา คาเฟ่บ้านสวน
อีก 500 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อันนี้ไม่ใช่
ว้าว
ต้อง Magic Mountain อันนี้ Magic Mountain บ้านกลางหมอก ของเราก็อยู่ซ้ายมือเนี่ยค่ะ
โอ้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 สวย
เราอยู่ซ้ายมือนี้
เนี่ยเหรอ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ๋อ รูท 1148บ้านทะเลหมอก
เป็นไงบ้างครับ หนาวดีไหมล่ะ
เย็นเย็นไม่ได้ร้อนแต่ว่าแดดมันจ้า
แดดมันจ้านิดนึงเพราะว่ามันอยู่สูง
ใช่แดดมันจ้าแต่ว่า ถามเขาว่า เราจะเห็นหมอกไหม เขาบอกว่าเห็นแน่นอนครับแต่จะน้อยหรือจะมาก
อืม
แล้วแต่แล้วก็อุณหภูมิก็คือตอนเมื่อเช้า 13 องศา ส่วนกลางคืนน่ะไม่เกิน 20 แต่ไม่รู้เท่าไหร่
แต่ห้องที่เราพักนี่ก็คือไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์ก็แสดงว่า น่าจะหนาว
น่าจะหนาวทีเดียวเลย
ที่โรงแรมนี้ก็มีพื้นที่กางเต็นท์ด้วย มันอยู่ด้านนู้น วิวดีมาก
พื้นที่กางเต็นท์เขาดีนะ สะอาดสะอ้านแหละ แล้วก็จุดไฮไลท์
คือตรงนี้ก็คือว่า ตอนเช้าเลยอ่ะ จะมีที่ที่เราพักมันจะเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ ตอนเช้าก็จะมีกลุ่ม มอเตอร์ไซค์เขาจะมาจอดแล้วเขาก็จะมาดูหมอกกันตรงนี้เลย ของเราตื่นเช้ามาเราก็ไม่ต้องไปไหนเราก็นั่งดูที่นี่เลย
ด้านหน้าเนี่ยรถเต็มตั้งแต่ตอนบ่ายเลยนะ
ใช่เพราะตรงนี้มันมีหลายรีสอร์ทติดติดกันแล้วก็มีร้านอาหารมี ขายของ ริมข้างทางเยอะเหมือนกัน
รีวิวกาแฟที่ รูท 1148 ถนนลอยฟ้าครับ อันนี้เป็นลาเต้เย็นนะครับ อร่อยกาแฟดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศ ดูด้านหลังครับ สุดยอด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ